สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสำหรับ อี พี วันนี้ครับนะเรามาลุยกันต่อนะครับกลางวันนี้นะมาลุยกันต่อไอ้สับสิบห้ารายการนะครับกับเหรียญผู้ชนะครับนะครับและเกจิคณาจารย์นะครับนะพุทธาภิเษกนะครับบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อีกหนึ่งพิธีแน่นอนนะครับรวมสมทบทุนนะครับสร้างอุโบสถและก็สมทบทุนให้แนวชายแดนฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับสิบห้ารายการนะครับขออนุญาตเปิดองค์แรกกันเลยแล้วกันชอบถูกใจตรงไหนทักมาได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์ได้เลยนะพี่นะ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรนะฮะเป็นเบอร์เดียวกันพี่ชายนะครับเริ่มจากรายการที่หนึ่งกันเลยฮะรายการที่หนึ่งเปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้นะครับเปิดขึ้นมาเป็นเหรียญหล่อมาเลยฮะรายการนี้เปิดมาเป็นเหรียญหล่อดูข้างหลังมองทะลุด้วยนี่ เลขค้นเบอร์หมายเลขห้าครับนี่ฮะเหรียญหล่อมหาชนวนมวลสารครับ นี่ฮะ โอ้โหพี่ดูฮะ คลาสสิกจัดองค์นี้นะฮะ พี่ดูฮะพี่ดูความนูนนะนะพี่ดูความนูนนะครับนะ นี่ฮะงานหล่อชัดเจนพี่งานนูนขนาดนี้รายการนี้นะเป็นเหรียญหล่อผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อผมขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับถือว่าเป็นรายการ masterpiece เลยนะครับที่อื่นจบกันเป็นพันนะครับเหรียญหล่อนะครับผมเปิดแบ่งปันพี่ๆเพียงแค่ห้าร้อยบาทพอนะครับนะผมเปิดแบ่งปันพี่เพียงแค่ห้าร้อยบาทพอใครไวใครได้นะพี่นะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ลงยาลายปลาคาร์ฟนะครับ ด้านหลังได้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับเลขคุณเบอร์หมายเลขสิบนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สามอะ รายการที่สามอะโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อนวะโลหะเพ้นนะเพ้นทองนะครับพื้นพื้นหลังเพ้นปืนใหญ่โอ้โห เลขคนเบอร์สองสองครับเนื้อนวะนะครับเอาไปพี่ชายเหมือนเดิมครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่เปิดขึ้นมารายการนี้นะครับเป็นเนื้อมวลสารนะฮะชุบสองกษัตริย์ครับพี่นะครับชุบสองกษัตริย์ครับพี่รายการที่สี่นะครับเลขผลเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับนะเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทราคาเดิมพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ ห้าครับนะครับ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งหน้ากากเงินแท้ปัดซาตินครับนี่ฮะ หน้ากากเงินแท้ปัดซาตินเลข code number หมายเลขสามศูนย์ฮะรายการนี้ผมขอแบ่งปันที่พี่นะครับนะเนื้อทองแดงผิวรุ้งหน้ากากเงินแท้ซาตินนะครับเอาไปสองร้อยเจ็ดไอ้สองร้อยห้าสิบบาทพอแล้วกันสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่ห้าเท่าทุนเลยนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่หกฮะ รายการที่หกนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาพื้นเขียวขอบดำฮะโอ้โหนะฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขสิบสองครับรายการนี้รายการที่หกขอแบ่งปันให้พี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่หกนะครับเนื้ออัปปาก้าซาตินฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดฮะรายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะลงยาพื้นฟ้าขอบฟ้าฮะ นี่ฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันให้สองร้อยยี่สิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่แปดนะฮะ รายการที่แปดครับโอ้โหน้ำเงินหรือเปล่าพี่โอ้โหไม่ใช่ฮะรายการนี้เป็นรายการชุบเงินลงยารัศมีดำชมพูเลข code number หมายเลขสิบสี่ฮะรายการนี้กระไหลเงินขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ แปดครับเนี่ยฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านี่ครับเรามาลุยกันต่อนะฮะ รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้อะไรพี่ รายการนี้ไม่ตัดปีกฮะรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วอวนไม่ตัดปีกครับ สวยคมนะฮะสวยคมฝั่งตะกรุดสามกษัตริย์หลังเนี่ยหลังยันฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดด้วยเลขเบิ้ลด้วยนี่ฮะ หลังยันนะครับนี่ สวยๆเลยนะโกอวนนะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ผมปิดให้เลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบมาเป็นกระไหลเงินลงยาดำฮะ รายการที่สิบมาเป็นกระไหลเงินลงยาดำเลขค้นเบอร์ห้าสิบสี่ฮะเอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับต่อมาครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบสอง เอ้ยสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่มีกรอบมาด้วยรายการนี้เนื้อมหาชนวนลงยาหญิงหยางขอบดำนะครับแผ่นแผ่นเพ้นแผ่นที่ทองครับหน้ากากชุบน้ำทองคำแท้ครับนี่ หน้ากากชุบน้ำทองคำแท้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบห้าครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยนะครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองขออนุญาตเปิดฮะ โอ้โห รายการที่สิบสองเปิดออกมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ยเนื้อมหาชนวนพี่นะครับ นะเนื้อมหาชนวนนี่ครับเพ้นอ่าพื้นชมพูเพ้นธงชาติหน้ากากปองลูกปืนนี่ครับนี่ฮะหน้าหลังเลยโอ้โห สวยงามพี่นะครับเหรียญสวยงามมากรายการนี้คนเบอร์สามศูนย์นะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับองค์นี้นะเอาไปที่สี่ร้อยบาทพอพี่นะสี่ร้อยบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบสองฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้ โอ้โห รายการนี้ เนื้อทองแดงสตีนลงยาเต็มระบบนะครับหน้ากากปืนใหญ่ชุบเงินนะฮะ โอ้โหได้รายการเซอร์ไพรส์ครับ บล็อกหลังพญาชิงชัยนี่ครับสิบห้าเหรียญเท่านั้นนะครับ เลขขนเบอร์ที่สิบดูด้านหน้าพี่ ด้านหน้าจัดเต็มครับลงยาจัดเต็มฮะรายการนี้นะครับ ผมขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่เอ้ยรายการที่สิบสามนะครับขอสามร้อยบาทนะพี่นะเป็นรายการจัดเต็มนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อตะกั่วอวนหน้ากากเงินแท้ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดนะฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่สองร้อยแปดสิบบาทหน้ากากเงินแท้นะพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่สิบสี่นะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้ารายการสุดท้ายของ อี พี ของวันนี้ฮะ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหนี่สวยมากรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านครับลงยาลายพรางนะครับบล็อกหลังมีเซอร์ไพรส์ไหมโอ้โหได้บล็อกหลังเซอร์ไพรส์จริงๆด้วยพี่รายการนี้นะเนื้อพญาอ่าหลังพญาชิงชัยครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับเลขโค้ดเบอร์เลขเจ็ดนะครับเอาไปสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้าวันนี้มีมาให้พี่นะครับสิบห้ารายการเหมือนเดิมนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ